จะเริ่มต้นก็เริ่มได้เลย
อ่าโอเคครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามากินอาหารกันตรงตึกแดงแล้วกันเนอะ ตึกแดงเนี่ยตรงทั้งตึกแดงทั้งโซนเนี่ยจะเป็นเปิดเป็นร้านขายอาหารนะครับอย่างข้างหน้าเนี้ยก็จะมี เค เอฟ ซี เห็นปะ Krispy Krispy Kreme นี่ก็คือพวกร้านโดนัท นะเรามาดูดูหน้าร้านเขาก่อนเป็นไงมีร้านอะไรบ้าง นะอันนี้ก็เป็นร้านโดนัทนะ นะครับอันนี้เป็น เค เอฟ ซี นะครับ ส่วนตรงร้านเนี้ย West Coast นะไม่รู้เป็นอะไรแต่ว่าป้ายหน้าร้านเขียนว่า Sea Tiger Pow น่าเป็นพวก ปิ้งย่างแบบไม่รู้นะอันนี้เดา ไปแต่เราไปกินกาแฟก่อน มันจะมีร้านชาอยู่ร้านหนึ่งครับแบบชิลๆเหมือนเรากินอยู่อังกฤษเลยก็จะมีโต๊ะนั่งกลางแจ้ง ตึกแดงเนี่ยเขาจะจัดสวนแบบอังกฤษเลยนะเพราะว่ามันเป็น มันเป็นอ่าสถาปัตยกรรมที่อังกฤษสร้างไว้อะสมัยเป็นอาณานิคมอยู่อะ เดี๋ยวเรากินกาแฟแล้วกินข้าวอาจจะแวะกินไอติมอีกรอบนะ เพราะได้ข่าวว่ามันเขามี อ่ารูปแบบไอศครีมออกมาใหม่ด้วยเดี๋ยวมาชิมกันว่าเป็นยังไงเนี่ย ร้านไปตะคน เฮ้ยตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารนะ อ่า The King Dining Restaurant นะ มีเมนูด้วยครับ อ่ะเบิ้ม เมนูก็มีราคาให้เรียบร้อยเลยนะอย่างนี้ดีนะ เรารู้เลยว่าเออของที่เรากินราคาเท่าไหร่เนี่ย ข้างหน้าเลย อันนี้จะเป็นเป็ดย่างเป็ดย่างก็หมื่นสามพันห้าร้อยจานหนึ่งไม่รู้ใหญ่เปล่า มีอยู่กลางอยู่แค่นี้น่าจะเป็นแบบโชว์ เห็นเมนูไฮไลท์ นะอันนี้ คือตรงตึกแดงร้านอาหารเขาเยอะมากนะครับเข้ามาเนี่ยเลือกเลือกกินได้เลย เนี่ยมาเลเซีย food เดี๋ยวเราว่าจะกินมื้อเที่ยงกันที่นี่นะมาเลเซีย food อาหารมาเลเซีย มีเก้าอี้นั่งมีปะ ไม่มีที่นั่งอ่ะ <laughs> มีปะ โอเคมีกระบา เสียปะไปกินได้ดีกว่าข้างนอกว่า
ပေါ်မှာလည်းဝိုင်းနေရှိပါနော်
เย้โอเค เฮ้ยบรรยากาศข้างในก็โอเคนะมาดูกัน มีกระบามีกระบา two two person two person ตรงไหนดีนี่นะ หรือจะโต๊ะโต๊ะแบบเล็กๆหรือจะโต๊ะใหญ่
ဒီဘက်မှာနေရပါဗျာ
เอา two two ในยาวโอเคนะโอเค อ่ะตรงนี้กันมา อ่า do you have menu menu menu
โอเค
โอเคนี่นะ <laughs> อ่ามาดูเมนูสั่งอะไรกัน อ๋อดีจริงๆ วันนี้ก็มี เจ็ดพันห้าร้อยที่ไอ้ผมจะเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสั่งกับมัน เบิ่มอะไรปะ อันนี้ Chinese food
ใช้ที่ผู้ရှိပါ
อันนี้อันนี้อันนี้ Chinese food ใช่ปะ
อ่าตกลงเราจะกินกาแฟหรือเราจะกินอาหาร
เรากาแฟก่อนแล้วก็มี นิดหน่อย
อ่า
อาจจะหันที่นี้เลยว่า
หมอว่าหมอว่าคงหน่อยนะ
เออ อ่า drinking อ่าโอเคมันมีติ่มซำด้วยนะ
有点三。
no ติ่มซำติ่มซำ no เอาไม่มีติ่มซำไม่มี อ่าโอเค เอาชีดิ้งเอาอะไรเอาอะไร อ่าเอาอะไรเบิร์บมาเลย อ่า อ่าแอนคาปูชิโน่ คาปูชิโน่ hot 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 เมาคาปูชิโน่
เอ่อ
มอคค่าก็มีนะ
ครับเอามอคค่า
hot ใช่ไหม
hot hot
มอคค่า hot
หมูข้าวฮะ
โอเค hot อ่า จะกินพวกอาหารเบาๆไหม
ก็ได้
เนี่ยพวกเนี้ย เบอร์เกอร์ไหม หนักหรือเบาวะ
มินิบาร์
มันมีสองชิ้นน่ะ <laughs> เบอร์เกอร์
เราลองดูก็ได้
เบิ้มเบิ้มอะไรเบิ้มอ่ะดูเบิ้มดู
ไม่เดี๋ยวเราไปกินไหนแล้วต่ออ่ะ
อาหารอาหารนู่นไง
โอ้ยถ้ากินนั่นก็เอาแค่เอา
เอาเบาๆมีอะไร
อันนี้ดีไหมนี่คืออะไร
เออเออ
โอ้ยขนมปังธรรมดา
ขนมปังเอาไหมหรือไม่เอา French toast มันเป็น French toast
แล้วนี่คืออะไร
ไม่รู้อะ potato no นี่ no นี่ no อันนี้ชีสอะ
มันมี
Yes.
อันนี้ชีสอันนี้มี
อันนี้มันแค่ขนมปังธรรมดาไม่มีอะไร
เอ่อ อันนี้สครีมอันนี้โรตีโรตีกับมัสมั่น อีกทีไก่เนี่ย มัสมั่นไก่
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่อันเนี้ยพิซซ่าเนี่ยง่ายๆโอ้ย
อันนี้อะไรอ่ะ อันอันนี้ no อีก
มีอะไรบ้างวะ เอากลับด้านนี้
อ่ะอ่ะอ่ะเนี่ย เนี่ย
Yes, yes.
อันนี้อันนี้มีอันนี้มีอันนี้ no อันนี้ yes
Yes.
เอานี้มา
เออสั่งอะไรก็ที่มันง่ายๆ
อ่ะ this this one this one
กิน วันแล้วกัน
เอาอีกสักอย่างไหม อันนี้ปะ
อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
อันนี้อันนี้มีปะอันนี้ชีสไหมหรือว่าอันนี้ เอาสักอย่างหนึ่ง เนี่ย อันนี้มีเราสั่งแล้วหรือสองอันเนี้ยเอาปะ
เดี๋ยวจะเยอะไปไหม
เอาไปอย่างก็ได้ไม่เป็นไรอันนี้ก็ได้
ฮะ
อ่ะนี่ this
ไม่เอานี้ดีกว่านี่ดีกว่าอันนี้มันคล้ายอันนี้เอานี้ดีกว่า
นะเอาอันนี้ เออ this one this one
นี่ วัน
This one, one,
อ่า
วันอ่ะ
one.
โอเค แค่นี้กัน
Yes.
yeah
ဟုတ်ကဲ့ရှင်နော်ဟောမိုကမလိုက်ပ လာတာ ဖိုင်ပလာတာ
อืม เดี๋ยว โอเค ก็เดี๋ยวสั่งอาหารแล้วนะเดี๋ยวเอ้ยแต่บรรยากาศร้านโอเคนะ บรรยากาศถือว่า ข้างนอกก็ชิลๆนะครับแต่ว่าข้างในนี้ก็เย็นสบายอ่ะเขาติดแอร์ ร้านก็ตกแต่งได้สวยงามนะ ราคาก็ไม่แพงมากนะ ถือว่าราคาไม่แพงมาก อ่าเบิ้ม นี่ไง อาหารเที่ยงเราอยู่ตรงนี้เอง มาเลเซียฟู้ด <laughs> นะครับเดี๋ยวเราจะมากินอาหารเที่ยงตรงนี้มาเลเซียฟู้ด ไม่รู้จะกินได้เยอะไหม โอเค โอเคครับอันนี้กาแฟแล้วก็มาบางส่วนแล้วนะ ของผมอาจจะเป็นคาปูชิโน่ร้อนนะส่วนของเบิ้มจะเป็นมอคค่ามอคค่าร้อนนะครับ แล้วก็เราสั่งไอ้ มากินของกินเล่นนะมันเป็นเหมือนโรตีเนอะเป็นโรตีเนี่ยแล้วราดนมแล้วก็ อันนี้เนี่ยเป็นผงโกโก้อะนะแต่มีอีกอย่างหนึ่งที่สั่งนะครับ ร้านนี้ลืมบอกไว้ชื่อร้านชื่อร้านนี้ครับลัมบินี่ นะ ร้านลัมบินี่นะครับเขาขายขายอาหารจีนด้วยนะ มีอาหารจีนด้วยแล้วก็มีกาแฟมีอะไรนะครับอยู่ในตึกแดงนะครับ ก็ เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวเราชิมเลยดีกว่ามั้ง เฮ้ยอันนี้เขาก็เก๋ไก่นะที่วางตะเกียบให้ไหม เห็นไหมเขามีที่วางตะเกียบแบบนี้ด้วยนะ เดี๋ยวลองชิมหน่อยนี่เป็นไงอ่ะ อันนี้เป็นนมจืดไม่ใช่นมข้นหวานนะ ไม่หวานมากก็โอเค ไม่หวานมาก สำหรับคนไม่กินหวานนะผมว่าจะได้เพราะปกติหลายที่เขาจะเอานมข้นหวานราดเห็นปะอันนี้ก็นมจืด นี่อย่างหนึ่ง อันนี้ ชื่ออะไรไม่รู้บอกไม่ถูก มันเหมือนเหมือน เหมือนเป็นแผ่นโรตีทอดเหมือนกันนะทอดกรอบแล้วก็ โอ้ยอันนี้เป็นเป็นถั่วเหลือง ถั่วเหลือง ก็คือ เหมือนเอาเอาจิ้มอ่ะ นะ การกิน นะครับ ถั่วเหลือง อันนี้เป็นหอมเจียว อร่อยอร่อย ไม่ค่อยหวานมากด้วย เอาอยู่ได้เหรอ เลอะ เลอะฟอง เดี๋ยวมาชิมกาแฟ ไหนวะ โอเคครับก็ เหมือนกาแฟทั่วไปแหละคาปูชิโน่ <laughs> นะรสชาติก็ ก็ถือว่าใช้ได้นะ กลิ่นหอมใช้ได้อยู่กาแฟโอเคมาเบิ้มเรากินกัน
กูใส่เมื่อกี้ในในเหรอเนาะ
ฮะ
ต้องชอบนะ
โอเคหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยจาร์ด โอเค <laughs> นะครับก็ทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย จาร์ดนะครับส่วนเป็นเงินเท่าไหร่เงินไทยเดี๋ยว ในคลิป ขึ้นให้ดูแล้วกันนะครับ แต่ว่าถ้าแนะนำนะอันนี้อร่อยมาก นี่ เมนูนี้ มันชื่ออะไรเนี่ย Blossom Crispy Paratha and Cook Cooked Pear นะอันนี้อร่อยนะ คือ โอเคเจซู <laughs> คือในส่วนของถั่วเหลืองเขาไม่หวานมากมันเป็นถั่วเหลืองนะครับแล้วก็มีหอมเจียวอันนี้อร่อย แต่นี่อร่อยไหมก็อร่อยนะครับก็คือเขาเป็น อ่าเหมือนโรตีอ่ะนะทอดแล้วก็ราดด้วยนม นมสดนะไม่ใช่นมข้นหวาน มันทำให้ไม่ค่อยกรอบนะแต่คนชอบโอเคแต่ผมชอบแบบนี้มากกว่าเบิ้มก็ชอบใช่ไหมแบบนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปกินอาหารเที่ยงนะครับนู่น มาเลเซียฟู้ดนะครับเราจะกินอาหารเที่ยงที่นี่ อ่า ร้านร้านลัมบินี่นะครับอยู่ในตึกแดงนะครับตึกแดงเนี่ยถ้าเข้ามาเนี่ยร้านอาหารเยอะมากนะครับถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวเนี่ย สามารถเลือกเดินเดินเลือกดูกินอาหารได้เลยมีมีหลากหลายร้านอ่ะ กูลืมเลยป่าวะ ไม่มี คือร้านเขามีทั้ง indoor กับ outdoor นะ outdoor ก็บรรยากาศชิลๆนะเจซูเจซีบา นะครับเขามี outdoor ด้วยนะ outdoor นี้จะเหมือนว่าเรากินชาแบบอังกฤษอะเนอะ มีสวนนิดๆ ป่า เดี๋ยวเราไปกินอาหารมาเลเซียกัน มาเลเซียฟู้ดดีนะครับ เป็นครั้งแรกนะที่ผมกินอาหารมาเลเซียเบิ้งเคยกินไหมไม่เคยเหมือนกันไปเดี๋ยวเราไปดูว่ารสชาติเป็นไง อ่า นั่งไหนดี เรือบาโอเค นะครับ บรรยากาศในร้านก็โอเคนะ ดูชิลๆดูแบบ เรียบๆดี นะ มา แต่ผมชอบอย่างหนึ่งนะ คือถ้าเมนูแล้วมีราคาบอกอะเรารู้ได้ว่ามันราคาเท่าไหร่ถูกปะเราได้คุมงบประมาณได้นะคุม budget ได้ ดูอยากกินอะไร เอ้ยอันนี้อะไรวะหอยแมงภู่ปะเฮ้ยมันเป็นไข่นี่ eggplant stuffing ตอนแรกเราดูไม่หอยแมงภู่ไม่ใช่นะเป็นไข่ นี่ไง ถูกปะ this this is
This is an eggplant, eggplant,
อันนี้ egg อ๋อ egg
eggplant. Yeah.
โอเค
ได้
โอเค โอเคเอาปะนมถั่วเหลือง
อืม no
With sugar or no sugar?
จะเอา จะเอาน้ำตาลหรือไม่เอาน้ำตาล
เอ่อ
Mix or not?
mix
Less sugar, is it?
sugar เนเน่
A little
Little, little sugar.
little
a little a little โอ
Yeah, yeah.
little little
เค
Two cup or one cup?
ฮะ
One or two?
one one one
One.
one
ပဲပြ
อ่า
ပဲတို့အချိုကရောမယ်နော်အချိုနဲ့အစိမ်းနဲ့ ရော မယ်တစ်ခွက်
ดูเรียน สมูทตี้
Yeah, durian smoothie, yes.
one
Yeah, yeah, yeah. Okay. Durian smoothie is the best in the our shop.
<laughs>
This is a this durian come from our own farm.
อ๋อ
Uh, species is uh, come from Malaysia.
อ่า I'm from Malaysia
Very good quality.
อ๋อคุณคุณเลยโอเค
Yes.
ทุเรียนของมาเลเซีย
<laughs> มาเลเซียเลยโอเคโอเคไอ
ไม่ใช่ทุเรียนของไทย
เขาจะมีไฮไลท์นะไอผมสั่งไอทุเรียนสมูทตี้เขาเป็นทุเรียนมาจากมาเลเซียเลยแล้วไปเขาบอกว่าเป็นเป็นทุเรียนที่คัดมาเป็นแบบคุณภาพดีด้วย นะเดี๋ยวเราลองชิมดูว่าเป็นยังไง โอเคเดี๋ยวเมนูอาหารมาเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะบรรยากาศร้าน เบิ่มดูไหมก็โอเคนะการตกแต่งร้านถือว่าก็ใช้ได้ครับแอร์แอร์เย็น แอร์เย็นสบายมาก No. Oh no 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 no. เริ่มก่อนแล้วกัน มา อาหารโอเคครับอาหารก็ หมดยังวะน่าจะหมดแล้วนะ น่าจะหมดละอันนี้ที่ที่ที่เราสั่งนะครับอันนี้เป็นน้ำเต้าหู้เบิ้มกินแล้วบอกเบิ้มบอกอร่อยมาก นะอันนี้นี่ อ่าเป็นน้ำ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 นมถั่วเหลืองเขาอันนี้เขาทำเองเลยนะฮะไม่หวาน แล้วอันนี้ผมเป็น ทุเรียน ทุเรียนปั่นนะ เป็นทุเรียนจากมาเลเซียเดี๋ยวดูรสชาติก่อน อืม รสชาติเหมือนกินไอ้ กะกะกะทิอ่ะทุเรียนกะทิอ่ะเหมือนบ้านเราอ่ะ เออรสชาติเดียวกันเลย อ่า ส่วนนี้ บะหมี่ใช่ป่ะ เดี๋ยวชิมบะหมี่ก่อนนะ เป็น noodle อ่ะ noodle อ่ะ แบบแห้ง อันนี้เป็นแบบมังสวิรัตินะ vegetarian นะ เฮ้ยไม่ใช่นี่มีหมูหมูอันนี้เราสั่งแบบหมู โอเคมันมีแบบอ่ามีแบบมังสวิรัติด้วยนะ ความรู้สึกแรกนะครับ เหมือนกินอ่า บะหมี่เจอ่ะ อาหารเจบ้านเราอ่ะ คล้ายกันเลย มีมีเจผัดอ่ะ แต่ก็อร่อยนะอร่อยอยู่ ไปดูน้ำซุป โอ้ยหมูมันอยู่ตรงนี้นี่น้ำซุปบะหมูเต็มเลยเนี่ย เห็นปะ อืมน้ำซุปอร่อย น้ำซุปกลมกล่อมเลย กลิ่นพริกไทยขึ้นมาเลยถือว่าใช้ได้น้ำซุปอร่อยนะ ส่วนนี้ มันคืออะไรเดี๋ยวผมไม่รู้มันคืออะไรนะ อ๋อเป็นเต้าหู้ เป็นเต้าหู้นะครับแล้วก็มีน้ำจิ้มมาให้เดี๋ยวลองดู เต้าหู้ทอดเลยไส้เส้นไม่มี แต่จะเป็นเต้าหู้ชิ้นใหญ่ๆแต่อร่อยนะเต้าหู้เหมือนเขาทำเองอ่ะผมคิดว่าเขา signature เขาเลยคือเต้าหู้กับนม น้ำนมถั่วเหลืองแต่อร่อยอร่อย ส่วนตัวนี้ อ่า อืม ก็อร่อยครับอันนี้ก็ใช้ได้ มันเป็นท็อปปิ้งที่อยู่บนพริกมะเขือเทศแล้วก็ตัวเนี้ย มะระอันนี้คือมะระนะขมแต่อร่อยนะอร่อย นะครับเป็นเป็นท็อปปิ้งที่อยู่บนพวกผักผักต่างๆ น้ำซุปนี้อร่อยมากเดี๋ยวเบิ้มลงมาชิม นะ ค่อนข้างกลมกล่อมอันนี้ซุปเปล่านะน้ำซุปเปล่าเขา ก็อร่อยกลมกล่อมดีแต่อันนี้ก็อร่อย ก็ภาพรวมภาพรวมถือว่าอันนี้เป็นอาหารของมาเลเซียนะครับมาเลเซียฟู้ดนะครับ ถือว่ากินได้ครับถือว่า ก็แปลกใหม่ดีโอเคมาเบิ้มเรามากินกัน โอเคค่าอาหารทั้งหมดเรานะครับ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย จาน ให้มาสามหมื่นพอดีเลย เห็นปะ
สี่หมื่น
ครับ นิดนึง โอเค
How about the taste? Okay or not?
โอเค โอ เค it it have very full <laughs> very full it
Right, okay. Oh, yeah, thank you. <laughs> See you again.
yeah
Yeah. Thank you.
yeah
Bye.
<laughs> ก็ โอเคครับ สำหรับมากินอาหารนะครับใน ถือว่าไม่เช้าแล้วนี่เป็นอาหารเที่ยงเนอะเพราะตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้ว ก็ที่ร้านสุดท้ายที่เรากินคือร้านที่มาเลเซียฟู้ดดีนะครับ เป็นอาหารมาเลเซียก็รสชาติ อ่าบอกเลยสำหรับคนที่ชอบรสจืดๆนะครับโอเคเพราะที่นี่อาหารจะไม่รสชาติจะไม่จัดจ้านนะครับแต่ว่าผมกับเบิ้มนี้ก็ ไม่ไม่ไม่ถูกปากผมกับเบิ้มแล้วกันนะเพราะว่าผมชอบกินอาหารรสจัดๆกันนะครับโอเคเดี๋ยว วันนี้สำหรับการมากินอาหารที่ตึกแดงนะครับก็น่าจะ จบแค่นี้นะครับเพราะตั้งใจว่าจะกินไอศครีมนั้นไม่ไหวแล้วอิ่ม ค่อนข้างอิ่มนะครับก็ อ่าของอาการกินอาหารสำหรับวันนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับโอเคครับผม ไป นี่ไง ทั้งนั้นเลยเนี่ย นี่ไงให้ให้ดูว่าสาวสาว พม่าสมัยใหม่